สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik2Xi Channal ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จะมาสร้างนะคะ คือเราจะไม่ได้สร้างบ้านแล้วเนาะ วันนี้คือเราจะสร้างนะคะ เป็นงานแต่งงานค่ะ เราจะจัดสถานที่งานแต่งงานนี้นะคะ modify เป็น สถานที่ที่โรแมนติกนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า เหมือนเทพนิยายอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ปกติพี่กิ๊กจะชอบสร้างบ้านเนาะ <laughs> วันนี้เรามาสร้างอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ทีนี้นะคะ วิธีการสร้างเนี่ยก็ง่ายมากๆค่ะ เราจะใช้ขนาดพื้นที่ 40 คูณ 50 นะคะ แล้วก็เราจะใช้รั้วที่เป็นเหมือนพุ่มไม้แบบนี้นะคะ วางเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ เพราะว่าเราก็ใช้แค่ พื้นที่แบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกติพี่กิ๊กจะลองสร้างแบบพื้นที่สูงต่ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือพี่กิ๊กลองเปลี่ยนดู จากนั้นนะคะเราก็จะทำเหมือนเป็นซุ้มค่ะ ซุ้มแบบงานแต่งนะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยคือ ของก็คล้ายๆมันงานแต่งแบบคริสเนาะ ใน The Sims ก็จะมีงานแต่งแบบอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ ทีนี้พี่กิ๊กก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราทำเป็นซุ้มสวยๆนะคะ หรูๆแบบโรแมนติกเหมือนเทพนิยายนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วก็ธีมที่ใช้เนี่ยก็จะมีเป็นสีชมพูแซมๆนะคะ สีขาว แล้วก็พวกต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ดอกไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาแบบเยอะๆเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ เราตีรั้วขึ้นมาแล้วก็ตัวรั้วกับเสานะคะ เราจะใช้ในภาคของเกสเฟมัสนะคะ ในการตกแต่งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็น ซุ้มนะคะ สวยๆเนี่ยพี่กิ๊กเลือกนานมากนะคะ ว่าจะเอาเอ๊ะอันไหนดีสวยอันไหนสวยอะไรเงี้ยเอาแบบ คือเลือกนานมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนดี <laughs> สรุปมาจบอันนี้แทนค่ะ เป็นซุ้มใบจากนะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ ก็พี่กิ๊กชอบธีมสีนะคะ ซึ่งมันเข้ากับตัวของบรรยากาศงามมากๆนะคะ ก็เลย เลือกใช้อันนี้แทนละกันนะคะ แต่ว่ามันก็พอแบบ ถูๆไถๆบ้างได้บ้างอยู่หรอกมั้ง <laughs> ก็เลยเอามาใส่แทนนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะทำเป็นพุ่มไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนดูไกลๆนะคะ เหมือนต้นเข็มเนาะ เหมือนพุ่มต้นเข็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะใช้พวกดอกไม้ต้นไม้เยอะมากๆค่ะ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีม่วง สีชมพู สีขาว พี่กิ๊กจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในภาค อะไรนะที่มันเป็น Romantic Garden อะไรสักอย่างนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะคะ อันนี้ก็ถือโอกาสมาเล่นให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ทีนี้ตรงบริเวณหลังคานะคะ พี่กิ๊กก็อยากให้มันเป็นหลังคาแบบเรือนกระจกใสๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าแค่ว่ากันฝนก็พอ <laughs> ไม่ได้กันอะไรมากมายนะคะ กันแบบแต่ไม่ได้กันแดดเนาะ ก็แบบกันฝนนะคะ ทีนี้เราจะทำเป็นขอบเนาะ เพราะว่าถ้ามันวางแบบปกติเดี่ยวๆ มันจะดูแบบแปลกๆยังไงไม่รู้นะคะ พี่กิ๊กก็เลยโอเค งั้นเราทำเป็นกรอบแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ พอเรากั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ยกหลังคานะคะ มาวางทับแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันดูเหมือนกับว่ามีคานรับตัวหลังคาบ้างนะคะ เพราะว่าถ้ามันวางโดยตรงไปเลยเนี่ย มันจะดูแบบลอยๆยังไงไม่รู้นะคะ พี่กิ๊กก็เลยเอามาวางแทนแบบนี้ คิดว่าน่าจะพอแบบ ดูเนียนๆขึ้นเนาะ แล้วเราก็จะใช้จั่วตรงบริเวณหลังคานะคะ ใช้เป็นซุ้มแบบนี้ค่ะ แต่ใช้มากใช้น้อยแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ชอบนะคะ เปลี่ยนได้นะ แล้วก็ตรงนี้เราจะติดไฟบ้างนะคะ เผื่อบางคนเนี่ยจัดงานตอนกลางคืนนะคะ ตรงนี้พี่กิ๊กจะตั้งค่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะ เลือกแต่งงานในสถานที่นี้เมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ ก็ น่าจะดาวน์โหลดแล้วใช้ได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้พี่กิ๊กก็เคยลองไปโหลดเล่นของ ในแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็ลองเล่นเนี่ยมันก็ใช้ได้ ตรงบริเวณตรงกลางนะคะ เราจะทำเป็นทางเดินแบบนี้ยาวๆเลยค่ะ สวยๆนะคะ วันนี้ ใหญ่มาก ตอนแรกก็คิดว่า อุ๊ย ฉันทำไม่ได้แน่เลย เพราะว่ามันใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะวางอันไหนบ้าง ทีนี้ก็ลองคำๆดู ปรากฏว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลานิดเดียว <laughs> แต่ก็ประมาณ2ชั่วโมงอยู่นะ เดี๋ยวรวมตัดต่อพี่กิ๊กก็จะพยายามย่อนะคะ ในส่วนที่เลือกของเลือกอะไรเงี้ย ก็จะพยายามตัดออก ทีนี้เราก็ ใช้เก้าอี้นะคะ เก้าอี้อันนี้คือดีที่สุดแล้วนะคะ สำหรับงานแต่งของเรา แบบนี้ ต่อมาค่ะ เราก็จะไปเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านของ ฝั่งตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้นะคะ เราก็จะวางเป็น กรอบนะคะ บริเวณทางเข้านะคะ ที่นั่งของโซนรับแขกกันบ้างดีกว่านะคะ พี่กิ๊กก็ คิดแผนไว้แล้วนะคะ ว่าจะแบบเป็นงานกลางคืนกลางวันเนี่ย ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถใช้ได้ ต่อมานะคะ เราก็จะทำเป็นซุ้มดอกไม้ค่ะ ปกติเราไปงานแต่งเนาะ เราก็ต้องมีพื้นที่ถ่ายรูปสวยๆ เป็นซุ้มเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พี่กิ๊กก็เลย โอเค เราจะทำเป็นซุ้มสวยๆ สัก2ฝั่งนะคะ ที่ให้มันดูแบบเป็นบรรยากาศนะคะ สวยงามนี่ แล้วก็วางเป็นตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเลือกค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ดี โชคดีที่ว่าเรามีภาคแต่งสวนแบบสวยๆกรีกโรมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีรูปปั้น มีน้ำพุ มีดอกไม้ มีซุ้มต่างๆนะ เราก็เลือกมา เห็นไหมนี่ก็จะเป็นแบบ สวยงามจัดๆไปเลยจ้า ดูดีนะคะ ดูสไตล์แบบฝรั่งเนาะ พี่กิ๊กก็วางมั่วๆนะ เอาจริงๆ ซ้อนๆกันมั่วๆ <laughs> ไม่ได้แบบวิจิตรบรรจงอะไรมากมายนะคะ ก็ลองวางๆไป อันไหนไม่โอเคก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมถมที่นะคะ ให้มันเป็นสีดินแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้มันดูมีความสมจริงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดไฟด้วยนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเผื่อเราจัดงานเนาะมันจะได้เห็นแสงสว่างกันบ้างค่ะ ต่อมานะคะ เราจะจัดทางด้านฝั่งมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ เราก็จะจัดให้ครบทั้งสองด้านกันไปเลย โอเค เป็นประมาณนี้ แล้วก็ติดน้ำพุเข้าไปเลย น้ำพุก็จะเยอะหน่อยนะคะ เป็นน้ำพุแบบชั้นๆแบบนี้นะ จริงๆก็คือมันควรจะมีเค้กอะแบบ โต๊ะแบบตัดเค้กอะไรใหญ่ๆเงี้ย ดอกไม้อันนี้จำไม่ได้นะคะ ตอนสร้างเนี่ยอ่านอยู่นะคะ แต่ว่าพอสร้างเสร็จพี่กิ๊กกว่าจะมาตัดคลิปใช้เวลานานนะคะ ก็เลย <laughs> นานไปอีกนะ ถ้าคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่กิ๊กด้วยนะคะ ถูกใจตัวไหนนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมแชร์ให้พี่กิ๊กด้วยนะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปให้เราหน่อยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าทุกคนชอบเป็นแบบไหนนะคะ ช่วงนี้ก็แบบว่า อยากให้ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีคนดูก็พี่กิ๊กก็คงไม่ได้ทำต่อนั่นเองอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ฝากดูฝากชมกันด้วยนะคะ คอมเมนต์เยอะๆนะ บางอันพี่กิ๊กก็อ่านตอบได้นะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็จะอ่านคอมเมนต์ให้อยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปสร้างในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ถ้างานแต่งเราไม่มีห้องน้ำนี่ก็คงจะรับแขกลำบากเนาะ ตัวเราเองตัวแขกก็คงจะแย่ ตรงนี้พี่กิ๊กก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดาวน์โหลดบ้านนะคะ ใน The Sims ที่แต่งงานในภาคของลูกอมมาเนาะ เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยพี่กิ๊กก็จะทำแบบคล้ายๆแบบมีต้นไม้นะคะ มีพุ่มไม้ไม้เลื้อยนะคะ บริเวณด้านบนนะคะ ให้เยอะๆไปเลย เราก็ใส่ไปเต็มบริเวณด้านบนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพุ่มเฟื่องฟ้านะคะ อยู่ในภาคของLiving Island นะ ตอนนี้ก็ สวยนะ พูดถึงเป็นเฟื่องฟ้าด้านบนนะคะ แล้วเราก็ทำกรอบนะคะ ทำกรอบตรง บัวด้านบน แล้วเราก็จะติดเสา เสาอันนี้นี่ในภาคของเกฟเฟมัสนะคะ สวยมาก วิจิตรมากบอกเลย เราจะติดพุ่มไม้แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็วางยาวแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะติดประตูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็แบ่งเป็น2ห้องนะคะ ห้องผู้หญิง ห้องผู้ชายนะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กก็ไม่ได้ติดชื่อนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ติดประตูว่าเฉพาะผู้หญิงหรือว่าเฉพาะผู้ชายเนาะ ก็จะติดแบบ เป็นประตูปกติไปแทนนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยพี่กิ๊กคิดว่าจะทำเป็น เหมือน พุ่มสวนย่อมๆนะคะ ระหว่างตรงห้องน้ำนะคะ แล้วก็ติดผ้าม่านไป มันตัวซีมันไม่ใช่คนไงก็คงไม่เป็นไรนะคะ เป็นกระจกห้องน้ำ วางสวยๆเก๋ๆ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้เลื่อยค่ะ วางแบบอย่างนี้เลย ตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นซุ้มโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตรงฝั่ง ชักโครกนะคะ ที่ล้างมือนะคะ เราก็จะใช้อยู่ใน ภาคRealm of Magic นะคะ ภาคแม่มดพ่อมดเนาะ ตัวนี้พี่กิ๊กชอบมาก เหมือนอยู่ใน Harry Potter อะไรประมาณนี้นะคะ ที่อยู่ในห้องน้ำภาค2อ่ะ ความลับ อะไรนะ ชื่อภาคนั้นพี่กิ๊กจำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าชอบมากนะคะ สวยดี ตัวนี้เราก็จะมาใช้ในห้องน้ำของงานแต่งงานของเราด้วยนะคะ แบบนี้เลย ธีมที่ใช้ก็จะเป็นสีชมพูขาวครีมนะคะ เป็นหินอ่อนแล้วก็มีสวนย่อมๆนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ ก็คือ บรรยากาศแบบเทพนิยายนะคะ เท่าที่ทำได้นะ จริงๆก็อยากทำเป็นปราสาทนะคะ แต่ว่าอยากทำแบบเป็นกลางแจ้งมากกว่า ในห้องน้ำเราก็จะติดเป็นพวกต้นไม้สวยๆแบบนี้ก็เหมาะนะคะ หรือว่า จะใช้เป็นกระถางนะคะ แบบสไตล์ฝรั่งก็ได้นะ แล้วเราก็จะติดเป็น ตรงนี้ก็เลือกนานอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าย้อนแสงนะเนี่ยตรงนี้ แต่ว่าก็พอวางได้อยู่ ก็ใกล้แล้วนะคะ เหลือฝั่งห้องน้ำแล้วก็ฝั่งห้องครัวนะคะ สิ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือมีห้องมีสถานที่นะคะ แล้วก็สวนสวยๆนะคะ มีเครื่องเล่นดนตรี แล้วก็มีที่นั่งรับรองแขกนะคะ ตอนแรกก็แบบว่า เอ้ย ใน The Sims 2 มันจะมีเหมือนโต๊ะคล้ายๆเหมือนโต๊ะบุฟเฟ่อะ เหมือนที่มันสั่งอาหารแล้วมันจะขึ้นเป็นบุฟเฟ่ให้อ่ะ พี่กิ๊กอยากให้มันมีแบบนั้นบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เคยเล่นนะจะรู้ว่ามันมีนะคะ แต่ว่าคือพี่กิ๊กอยากให้ภาค4มันมีแบบนั้นบ้าง <laughs> มันน่ารักมากเลยนะ เพราะว่ามันจะแบบ ไอ้นี่กันอ่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นทางด้านของ ฝั่ง ตรงบริเวณห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวเนาะก็จะเป็นประมาณ ธีมสีขาวครีมนะคะ เหมือนเดิม หลังคาที่ใช้นะคะ เราก็จะเพิ่มจั่วมาสัก2จั่วแบบนี้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่รู้สึกว่ามันวางหลังคาปกติมันจะดูธรรมดาเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเพิ่มหลังคาจั่วแบบนี้แทนนะคะ อาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อย <laughs> แต่ก็น่าจะเข้ากันนะ แล้วก็ตรงบริเวณที่รับประทานอาหารของแขกนะคะ พี่กิ๊กจะเลือกใช้เป็น เก้าอี้นะคะ ที่มีร่มแบบนี้นะคะ เพราะว่ากลางแจ้งเนาะมันก็จะร้อนเกินไปนะคะ เราก็จะใช้เหมือนเป็นเก้าอี้สนามนะคะ แล้วก็มีร่มแบบนี้นะคะ ตั้งสัก5ซุ้มก็พอ หรือว่าจะเพิ่มเติมยังไงทุกคนก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กจะใช้ประมาณนี้ รู้สึกว่าจะอยู่ในภาคของ base game นะคะ ตัวนี้ ไม่ต้องใช้ภาคเสริมใดๆก็ได้ ต้นไม้เราก็จะใช้ต้นไม้แบบนี้นะคะ ต้นไม้ไฟ กลางคืนจะสวยมาก โรแมนติกมาก ตอนกลางวันก็จะดูเหมือนแบบเหมือนต้นแห้งๆอะไรอย่างงี้นะคะ แต่มันก็พอแบบถูถ่ายได้เนาะ เราก็จะใส่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วเราก็จะใส่เทียนค่ะที่โต๊ะแต่ละจุดเลยนะคะ เผื่อว่าเป็นงานกลางคืนกลางวันตอนเย็นนะคะ ก็จะได้จุดเทียนไว้ แล้วก็มีโต๊ะบาร์นะคะสำหรับรับรองแขกค่ะ พี่กิ๊กพยายามที่จะสร้างให้ทุกจุดมันสามารถเดินผ่านได้กันได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่าพี่กิ๊กว่ามันน่าจะเหมาะกับสำหรับคนที่ทำ quest นะคะทำ quest ในงานแต่งงานเนาะ มันก็จะมีแบบเล่นดนตรีเต้นรำ แล้วก็มีทานอาหารร่วมกันนะคะ ทานเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าพูดคุยเสียงเพลงอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ก็มาถึงเกือบจะ 70-80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเนี่ย เราก็จะเหลือทางด้านของห้องครัว ห้องครัวนี่ก็ไม่ยากค่ะ เราจะวางพวกเคาน์เตอร์นะคะ วางแบบวางยาวเลย เพราะว่า เราต้องใช้ห้องครัวที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจ้างแม่ครัวมาหรือว่าพ่อครัวมาเนี่ย มันจะเสิร์ฟอาหารเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องวางของให้ครบนะคะ รู้สึกว่าสร้างเสร็จจะลืมอะไร ลืมตู้เย็น <laughs> อ่ะต่อมานะคะเราก็จะมาสร้างนะคะในส่วนของ ห้องครัวนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ พี่กิ๊กจะใช้เป็นครัวปิดนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นครัวที่แบบว่า ครัวเปิดเนาะ แล้วก็ประตูที่ใช้นะคะ บริเวณทางด้านหน้าค่ะ เราจะทำเป็นเหมือนรั้วคล้ายๆฝั่งทางด้านของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนซุ้มบ้านแม่มดหน่อยๆเนาะตรงเนี้ย <laughs> แต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยสร้างไปก็รู้สึกชอบแนวนี้อยู่เหมือนกัน ตรงกลางนะคะ เราจะเพิ่มเติมในส่วนของตู้เย็นกันบ้างค่ะ เพราะว่ามันก็จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับตู้เย็นแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ พวกไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟ แล้วก็เตาต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะแบบ ดูแบบเทพนิยายนะคะ เราก็ติดพวกเคาน์เตอร์นะคะ ยาวๆแบบนี้เลย ถังขยะนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็สวยงามนะคะ ไม่แพ้กัน เราก็ถูกใจแล้วนะคะ สีชมพูสีขาวครีม สีหินของหินอ่อนนะคะ ก็สวยดี ติดไม้เลื้อยนะคะ สวยๆ สีชมพูแบบนี้ไปเลย ลกๆนิดนึง ให้มันดูรกๆนิดนึง ในนี้ห้องครัวของเรานะคะ สุดแสนจะโรแมนติก เอ๊ะ สร้างไปสร้างมาแลดูเหมือนวัด <laughs> ก็ลองดัดแปลงกันได้นะคะ แต่ว่าพี่กิ๊กลองสร้างแล้วก็แบบน่าจะโอเคแล้วมั้งอะไรอย่างนี้ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นทางด้านของมุมที่ทำกิจกรรมต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่กิ๊กก็จะให้มันมีแบบกึ่งๆของสวนสาธารณะด้วยนะคะ ก็คือเรามาใช้พื้นที่นี้แบบพักผ่อนหย่อนใจในกรณีที่เราไม่ได้จัดงานแต่งงานก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวกจะมี มุมเล่นหมากรุกนะคะ โซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูป แล้วก็โซนเล่นดนตรีนะคะ หย่อมๆจริงๆอยากทำเป็น เวทีคอนเสิร์ตหน่อยๆด้วยนะเนี่ย แล้วก็วางไปค่ะ พวกผ้าม่านอย่างนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผ้าม่านเนี่ยเราใส่ได้ พี่กิ๊กก็เลยเลือกใช้ผ้าม่านอยู่ในภาคของเกสเซมัสนะคะ ก็จะแบบหรูมากๆ แต่ว่างานแต่งมันจำเป็นจริงๆนะคะ สำหรับผ้าในการตกแต่งงานนะ เราก็เอามาใส่แบบนี้ได้ ตรงกลางนะคะ เราจะทำคล้ายๆเหมือน จัตุรัสนะคะ แบบว่าเป็นที่รอบของน้ำพุอะไรประมาณนี้ เราก็เลยแบบว่า เราจะทำยังไง ให้มันดูเนียนที่สุด เราก็เลยเลือกใช้นะคะ เป็น พรมนะคะ หินอ่อนนะคะ แบบ วางกลมๆแบบนี้เลย เพื่อที่พี่กิ๊กจะทำเป็น พุ่มหญ้าทรงกลมนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ ส่วนตรงด้านนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นซุ้มเหมือนกันค่ะ เป็นซุ้มดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็เป็นที่เหมือนกับว่าวาดรูปวาดอะไรด้วยนะคะ แล้วติดน้ำตกด้วยเป็นไง เนียนไหมพี่กิ๊กเนี่ยเนียนมาก <laughs> เขาเรียกว่ามั่วหรือเปล่านะคะ ก็ใส่ไป เราก็จะหาเป็นพวก ไฟนะคะ แล้วก็พวกเครื่องประดับตกแต่งที่นั่งเล่นนะคะ วางยาวแล้วพี่กิ๊กจะทำเหมือนคล้ายๆโต๊ะบุฟเฟ่ด้วยนะตัวนี้ ตรงนี้ก็ทดลองนะคะ วางผิดวางถูกนะคะ แก้ไขกันไป ลองปิดไฟนะคะ ก็จะเห็นความมืดประมาณนี้นะคะ ก็ลองติดไว้ให้มันรอบที่สุดเท่าที่จะรอบได้นะคะ บางทีมันอาจจะมีบางพื้นที่ที่ยังมืดอยู่ ส่วนที่ว่างเปล่านะคะ เราก็จะใช้เป็น ต้นไม้ตัดแต่งนะคะ วางแบบนี้ แล้วก็ติดไฟค่ะ บริเวณตามทางเข้านะคะ ตรงกลาง แต่ละพื้นที่ก็จะมีพวก ต้นไม้พุ่มไม้กระถางต้นไม้สวยๆนะคะ วางประดับตกแต่งกันไปด้วยค่ะ แล้วส่วนตรงมุมนี้นะคะพี่กิ๊กก็อยากให้มันมีเหมือนกับว่าเป็นมุมกิจกรรมบ้างนะคะ อย่างเช่นวาดรูปเนาะ เผื่อแขกไปใครมานะคะ แล้วก็บริเวณทางเข้าอันนี้เราไม่ได้จะมาวาดรูปอย่างเดียวนะคะ เราจะเอารูปนะคะ ที่เป็นเหมือนกับว่าทางเชิญเข้างานนะคะ อย่างเช่นว่าป้ายแต่งงานนะคะ แล้วก็เป็นพวกข้อความโรแมนติกบริเวณทางเข้าอะไรประมาณนี้นะคะ พี่กิ๊กเคยเห็นใน คลิปที่เขาสร้างงานแต่งงานมาแล้วก็แบบเฮ้ยเข้าท่านะคะ เราก็สามารถใช้ได้ แต่ว่ารูปที่พี่กิ๊กใช้เนี่ยก็คงจะไปดาวน์โหลดในแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็มาใส่เพิ่มเติมอีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถมพื้นที่ดินค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงในเรื่องของการเก็บงานนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ หวังว่าจะไม่หนีกันไปไหนนะคะ ยังไงก็ฝากตัวด้วยกับทุกคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่กิ๊กก็พยายามทยอยสร้างไปเรื่อยๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากนักนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะมา ทำคลิปให้ทุกคนนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะบางทีก็อาจจะช้าบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ